ก็กราบสวัสดีทุกคนวันนี้ผมมาอยู่ใน map obby อะไรก็ไม่รู้นะแต่ซึ่งแบบ อื้อหือน่าเล่นมาก เดี๋ยว โอเคนะ มาแล้ว อ๋อ คือผมเข้าใจแล้ว อันนี้ อันนี้ อันนี้สีเหลืองมีคนเหยียบให้แล้ว อันนี้เราก็เหยียบสีแดงให้เพื่อนนะ นี่คือผมเหยียบสีแดงให้เพื่อนก่อนนะ โอ้คือเราต้องมีกี่คนรู้ไหม คือเราต้องมีสี่คนหรือเปล่านะ คือผมว่า ต่อตัวขึ้นไปกดบันไดให้นะ มันต้องมีสิ จึ๊บ อุ้ย คนนี้ คนนี้ดีมาก คนนั้นไปเลยอะ คนนั้นเขาไม่รอคนอื่นเลยนะ โอเค ผ่านแล้วนะทุกคน ทุกคนก็กลับมาที่เดิมนะ เราจะไปสีไหน อันนี้ประตูเปิดแล้ว นี้ ไปไปไปโอเค อันนี้ผมก็กดให้เพื่อนก่อนนะ สองคนนะ มาทุกคน เฮ้ย โอเค เพื่อนคนนี้เขากดให้แล้วนะ เดี๋ยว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 ผมกดให้เพื่อนก่อนนะ ให้ให้เพื่อนกดให้เราเนาะ เอา เอาเพื่อนทำไมไม่กดอ่ะ โอเคนะ ไปเหยียบให้เพื่อนก่อนนะ โอเค เดี๋ยวคือผมตายอ่ะ โอ้ย เดี๋ยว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  เราได้ไปเหยียบ โอเค ชึบ โอเคมีคนไปกดแล้วนะ อาชึบอาชึบอาชึบโอเค เหยียบสีแดงให้แล้ว ไปสิ Yes ทำไมเมื่อกี้ผมพูดอะไร อ่ะโอเค เราเข้าประตูมาแล้ว เราก็จะไปสีเขียวกันนะ นี่ประตูนี้เลยไป เข้าไปเลยนะ คุณอันนี้เขา คือเราจะเข้ายังไง โอเคเขาเปิดให้เราโอ้ยเขาจะแกล้งคนไหนเนี่ย กดสีเหลืองสิทำไมเพื่อนคนนั้นเขาไม่กดอ่ะโอเคสีฟ้ากดก็ได้ นะ สีฟ้า โอเคเดี๋ยวเราเปิดทางนี้โอเคไป มาแล้วทุกคน อุ้ยก็ผมตายอ่ะ โอเคนะ โอเค ผ่านแล้วนะ เฮ้ยเขาแกล้งผมทุกคน โอ้ แกล้งผมอ่ะ ไอประตูนี่มันก็กลัวเหลือเกินนะ <laughs> ผมก็ว่าอยู่ว่าประตูนี่ทำไมมันกวน เดี๋ยวเราจะไปยังไง โอเคโอเคจึ๊บโอเค เกือบไม่รอด อ๋อปกติสีฟ้านะ ผมก็ว่าอยู่เข้าไปตรงนั้นทำไม ผมนึกว่ามันเป็นทางตันนะ อะชึบอะชึบอะชึบ ชึบชึบ อุ้ย <laughs> ทีนี้เขาแกล้งแล้วเนี่ย เดี๋ยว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 คนนั้นหายไปไหน คือมันต้องการถึงสองคนอะ เพื่อนมานี่ ชึบชึบ อือ อ่ะเพื่อนมาเร็ว มันยิงตรงนี้ โอ้เพื่อนไม่ไปเหยียบอ่ะโอเคชึบ โอ้ย โอ้ยคืออีกแล้วอ่ะคือมันยากอ่ะคือจะไปได้ไงอ่ะ คือมันไม่มีทางให้เราไปแล้วเนาะเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเพื่อนกดหรือเปล่า มันไม่มีนะทุกคน เดี๋ยวแล้วใครจะกดอ่ะ โอเค คือผมไม่กล้าไปเลยอะ ชุบ อย่ากลับแล้ว โอเค กลับแล้วนะทุกคน เราก็จะไม่เปิดให้เพื่อนมานะ ฮ่าฮ่า กดสิ มากด โอเคนะ เดี๋ยว อย่าบอกนะตาย เออ โอเค ไปแล้ว เกือบไม่รอดนะทุกคน เออสีเขียวไม่ใช่เหรอ โอเคนะ คือแบบนี้ก็สนุกนะทุกคน สีสุดท้ายนะทุกคน นี่ โอเค สุดท้ายก็คือ ยังไง คือเราต้องไปเปิดก่อนเหรอ เดี๋ยว คือเราต้องเปิดก่อนนะ อ๋อไม่มีใครมาเล่นเหรอ ก็ซึ่งในวันนี้ผมเบื่อแล้วนะทุกคน ก็ บ๊ายบาย จุ๊บ